ฮิโยริ มิซากิ ทางนี้ มาซ่อนตรงนี้ พี่คะ เงียบๆ ก้มหัวไว้ ค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นคือใครล่ะคะ เธอใส่ชุดสวยมากเลย ฉันเองก็ไม่รู้ เธอคงเป็นคนสำคัญละมั้ง องค์หญิงไง คนที่มีเชื้อสายสูงส่งน่ะ องค์หญิง องค์หญิงเหรอคะ ในโลกนี้มีองค์หญิงด้วยเหรอคะ คงเป็นคนที่ต่างจากหัวขโมยอย่างพวกเรา คงไม่ต้องขโมยอาหาร ไม่ต้องถูกหิมะกัด ไม่ต้องมานอนข้างถนนใช่ไหมคะ คนแบบนั้นใช่ไหมคะ หืม ใช่สินะคะ ฉันนึกว่าโลกนี้มันมีแต่ความเจ็บปวดซะอีกค่ะ ที่จริงมีองค์หญิงสวยๆแบบนี้อยู่ด้วย ตื้นตันใจจังค่ะ อย่าร้องสิ เดี๋ยวโดนจับได้นะ ขอโทษค่ะพี่ แต่ว่า ถึงจะได้ชื่อว่าองค์หญิง แต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างจากพวกเราหรอก ไม่สิ อาจจะแย่กว่าเราก็ได้ ถึงมันจะดูเหมือนการเดินขบวนอยู่ก็จริง แต่มันก็เป็นขบวนที่ส่งตัวประกันของเราไปหาศัตรู เธออาจจะเป็นเชลยสงครามก็ได้นะ ยังไงองค์หญิงคนนั้นก็ต้องหนาวและอดตายอยู่ในคุกเยือกเย็น ถ้าอย่างน้อยได้กินเศษอาหารบ้างก็คงจะดีนะ พอเถอะ มิซากิ ฮิโยริกลัวหมดแล้ว แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ มาถึงที่นี่แล้ว จะแค่เดินดูแล้วก็กลับมาเหรอพี่ซาโอริ ไม่หรอก ก็ต้องจู่โจมอยู่แล้วสิ เราใช้ประโยชน์จากฝูงชนขโมยของราคาแพงไปให้หมด ให้ได้เยอะเลย เอาล่ะ ไปกันเถอะ พอได้แล้ว หลบไปซะ หัวหน้าหน่วยแปด จะทำลายฮาโลกันเลยหรือไง บอกว่าให้พอได้แล้ว ขอร้องละหยุดเถอะ เด็กคนนั้นมันต่อต้านเรา ไม่ใช่คนแข็งแกร่งธรรมดาธรรมดาเลย ถ้าไม่หลีกไปแล้วก็ เธอเองก็จะเป็นแบบเดียวกัน อย่ามาตลกนะ ใครจะ กล้าดียังไง เดี๋ยวก่อน ฉันจะสอนเด็กคนนี้เอง สอน ทำอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้ว ฮิโยริกับมิซากิ ก็เกรดดีมาก ส่วนองค์หญิง ฉันก็กำลังสอนอยู่ เพราะฉะนั้นให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ ฉันจะสั่งสอนและตักเตือนให้เอง เจ็บนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ มิซากิ ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมล่ะ ทำไมต้องเจอแต่ความเจ็บปวดที่ไร้ความหมายแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วย ทั้งหนาว ทั้งหิว ทั้งเจ็บตัว ทำไมมีแต่วันที่ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมล่ะ ทำไมพี่ถึงบีบบังคับความเจ็บปวดที่ไม่มีความหมายกับพวกเราด้วย มันมีความหมายอะไรเหรอ เรื่องนั้นนะแบบว่าเรื่องนั้นมัน เห็นไหม พี่ก็ตอบไม่ได้ พี่แกล้งทำเป็นรู้ทุกอย่าง แต่ที่จริงพี่เองก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน มิซากิ รอเดี๋ยวสิ รอก่อน ฉันทำผิดไปแล้ว ยกโทษให้ฉันเถอะ ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ฉันไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ฉันไม่ขัดคำพูดของผู้ใหญ่อีก ฉันจะไม่ขัดขืน จะไม่คาดหวังใดๆ จะไม่คาดหวังให้ตัวเองมีความสุขขึ้นอีกแล้ว ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ ขอร้องละ ได้โปรดเมตตา เมตตา ทำไมถึงได้ขัดขืนขนาดนั้นล่ะ อาซึสะ สัญญาแห่งการปรองดองงั้นเหรอ มันก็แค่คำหลอกลวงเท่านั้น เธอไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก สิ่งที่เธอได้เตรียมตัวและร่ำเรียนมา มันจะถูกใช้ประโยชน์ ภารกิจฆาตกรรมต่างหาก ถ้าหาก เพราะฉะนั้นจงล้มเลิกและยอมรับซะว่าทุกอย่างมันไร้ความหมาย อาซึสะ เธอว่าอะไรนะ เธอหมายความว่าอะไร รอก่อน รอเดี๋ยวสิ จะไปไหนอาซึสะ รอก่อนสิ เธอพูดว่าอะไรนะ เธอหมายความว่ายังไง แล้วจะไปที่ไหน พวกเราอยู่ที่นี่อยู่เลย อาซึสะ เธอนี่เธอรู้แล้วเหรอ เธอรู้คำตอบนั้นอยู่แล้ว บอกฉันหน่อยสิ ฉันน่ะนะ ฉัน นี่ฉันต้องทำยังไง อาซึสะ อาซึสะ เธอไม่ไหวแล้วละ คงทำอะไรต่อ ทั้งๆที่มีบาดแผลพวกนี้ไม่ไหวแล้วสินะซาโอริ นั่นสินะ ฉันแพ้แล้วสินะ ก็สมควรแล้ว แพ้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พอกันที พอแล้วงั้นเหรอ ฉันไม่รู้หรอกว่าต้องทำยังไงต่อไปแล้ว ฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ก็เลยมาในเส้นทางนี้ตลอด แต่พอมองย้อนกลับไป ทุกอย่างมันก็ผิดเสียหมด อาซึสะ ตอนนี้เธออยากจะถามอะไรจากอาซึสะงั้นเหรอ เธอได้ยินด้วยเหรอ อาซึสะชมรมชั้นเรียนเสริม คือสายลับที่ถูกให้มาช่วยในแผนการปฏิวัติตั้งแต่แรกไม่ใช่หรือไง หากไม่มีความช่วยเหลือจากคุณครูก็คงเป็นแค่หมาตัวหนึ่งไม่ได้สำคัญอะไร อาซึสะน่ะไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นสายลับตั้งแต่แรกหรอก อะไรนะ ในตอนแรกนะอาซึสะจังถูกกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการปรองดอง อะไรกัน การปรองดองระหว่างทรินิตี้กับอาเลียส เธอเองไม่ใช่เหรอ ที่ใช้คำอะไรแบบนั้นอะมิกะ พูดอะไรของเธอน่ะ เรื่องนั้นนึกออกแล้ว ตอนนั้นฉันพูดอ้อมค้อมเพื่อหลอกคุณครู ไม่ใช่ มันคือคำที่เธอพูดตอนมาหาพวกเราครั้งแรกต่างหาก ก่อนที่จะเกิดการบุกรุกไปหาซีอาร์เสียอีก มันไม่ได้มีการวางแผนอะไรไว้ตั้งแต่แรกเลย ทั้งสนธิสัญญาเอเดน ทั้งแผนการปฏิวัติของเธอ ตอนนั้นเธอพูดแค่ว่าอยากคืนดีอาเลียส ว่าไงว่าไง เธอเป็นใครฉันไม่รู้หรอกนะ นักเรียนของอาเลียสใช่หรือเปล่า วันนี้อากาศดีเนอะว่าไหม ทั้งปลอดโปร่งแล้วก็ เด็กทรินิตี้ต้องการอะไร โอ้ สงสัยไม่ชอบการพูดคุยละลายพฤติกรรมสินะ ก็ได้ งั้นเข้าเรื่องเลยละกัน ฉันอยากคืนดีกับนักเรียนอาเลียสน่ะ คืนดี ถึงมันอาจจะฟังดูหักดิบไปหน่อยก็เถอะนะ ก็ พวกเธอคงยังแค้นพวกฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงได้ปฏิเสธขอความช่วยเหลือของพวกฉันและองค์กรการนักเรียน และมาอยู่ในที่นี่อย่างโดดเดี่ยวและดื้อดึงในเขตปกครองตนเองลับๆแบบนี้ และความแค้นในอดีต แต่ความแค้นระหว่างทั้งสองฝ่ายมันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะแก้ไขได้ แถมยังมีความเข้าใจผิดสะสมมาตั้งเยอะ ปัญหานี้ไม่ง่ายเลย มันสมควรแล้วล่ะนะที่นางิสะกับเซอาไม่เห็นด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ หากทั้งสองฝ่ายต่างพยายามกันสักวันหนึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดแบบนั้นก็เลยมาหาพวกเธอจะได้เป็นการพยายามทีละนิดทีละนิดไง จะให้ฉันเชื่อได้ยังไงว่าคำพูดนั้นเป็นความจริง ฉันพอจะเข้าใจปฏิกิริยากลับของเธออยู่หรอก ฉันก็เลยลองคิดมาแล้วล่ะ ให้นักเรียนของอาเลียสของเธอย้ายมาเรียนที่ทรินิตี้สักคนไหมล่ะ มาแบบไม่มีใครรู้ไง ถ้าฉันช่วยสนับสนุนอยู่จากข้างหลังยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว เห็นอย่างนี้แต่ฉันก็เป็นถึงสมาชิกสภาน้ำชาเชียวนะ เราจะใช้สิ่งนั้นเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่านักเรียนของอาเลียสสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนของเราได้โดยไม่มีปัญหา พูดง่ายๆก็คือ ให้นักเรียนคนนั้น เป็นสนธิสัญญาแห่งการปรองดองของเราเป็นไงล่ะ น่าสนใจใช่ไหม เป็นแผนที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่ว่าหากมีนักเรียน สัญลักษณ์คนนั้น ฉันว่าทั้งเซอาและนางิจังก็เห็นด้วยนะ เข้าใจแล้ว เธอรอพวกเราติดต่อกลับไปแล้วกัน นี่ไม่ใช่ปัญหาที่ฉันจะตัดสินใจคนเดียว แต่เดี๋ยวก่อนสิ มีนักเรียนให้ไปเรียนจริงๆเหรอ อาซึสะ นี่คือภารกิจ อะไรเหรอ คืนดีกันงั้นเหรอคะ ช่างเป็นความคิดที่น่าสมเพชและไร้เดียงสาเหลือเกินนะคะ ถ้าไม่ใช่กับดักก็คงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่ะ ไว้เรามาดูกันว่าจริงๆแล้วจะเป็นแค่เด็กไร้เดียงสาหรือเป็นงูพิษกันแน่ ปฏิเสธไปก่อนค่ะ แล้วก็ พูดจาจูงใจไปเรื่อยๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเธอคนนั้นเอาไว้ จากนั้นก็ล้วงเอาข้อมูลของทรินิตี้มา นี่คือการปฏิเสธเหรอคะ ก็ใช่นะสิ สัญลักษณ์แห่งการปรองดองเหรอ ฝันกลางวันอยู่หรือไงคะ โลกสวยจังเลยนะคะ ฉันจะใช้มันเป็นเครื่องมือ ในการล้วงข้อมูลของทรินิตี้ ว่าไงล่ะซาโอริ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าแอบไปเตรียมการอะไรตามอำเภอใจ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน เปล่าค่ะ มาดาม ไม่ได้ลืมใช่ไหม เหตุผลที่พวกเธอต้องทนทุกข์ทรมาน เหตุผลที่ต้องหนาวกาย ต้องหิวท้อง และหมดหวัง ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะทรินิตี้ขับไล่พวกเราออกมาค่ะ ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องคืนดีกับศัตรู แล้วก็อย่าลืมว่าความเคียดแค้นนั้นเด็ดขาด ค่ะ มาดาม ฉันจะไม่ลืมเด็ดขาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นอาซึสะแล้วก็ ถ้าเป็นอาซึสะ หรือตอนนั้น ฉันคิดว่าอยากให้อาซึสะช่วยเป็นสัญลักษณ์นั่น แต่โอกาสที่จะพิสูจน์สิ่งนั้น ได้ยังไม่เคยมาถึงที่เลยสักนิด ที่นี่คือที่ที่เซอาจังอยู่ ฉันจะส่งเซอาจังไปพักฟื้นที่โรง พยาบาลระยะยาว และจะรับตำแหน่งโฮสต์แทน เพราะงั้นฝากด้วยนะ มาดามไม่พลาดโอกาสนั้น เพราะสำหรับมาดามแล้วเซอาคือคนที่กวนใจเธอ เธออาจจะคิดว่าพวกเราเป็นแค่ทหารส่วนตัวที่ใช้งานง่ายสินะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่บอกตำแหน่งลับสุดยอดของเซอาให้ ไม่ใช่หรอก เราไม่ใช่กลุ่มอันธพาลแบบนั้น พวกเราน่ะ คือฆาตกรที่ศึกษาวิธีทำลายฮาโลและฝึกฝนจนได้เครื่องมือนั้นมา ภารกิจฆ่าเซอาด้วยระเบิดทำลายฮาโลถูกมอบหมายให้กับพวกเรา ส่วนอาซึสะจะต้องมาเข้าร่วมภารกิจเพราะรู้เกี่ยวกับทรินิตี้ที่เตรียมไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการปรองดอง นางิจังกำลังทำอะไรแปลกๆอยู่ เธอน่าจะสติหลุดหลังจากเซอาจังตายไป ข้อตกลงสันติภาพกับเกฮันน่างั้นเหรอ เชื่อเขาเลยนางิจังเนี่ย เอาล่ะ เพราะงั้นฉันเลยอยากเริ่มแผนการที่ฉันเสนอไว้คราวก่อน ส่งสารลับเข้าไปในทรินิตี้ แต่ครั้งนี้ต้องใช้วิธีรัดกุมมากกว่าตอนเซอาจังนะ เธอน่ะ ฉันไม่อาจเข้าใจเธอได้เลย ฉันประมาณการไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอต้องการอะไรและไล่ล่าตามอะไรอยู่ ถ้าจะให้คิดที่เป็นแบบนี้เพราะเป็นคนโง่มันก็ได้อยู่ แต่ว่าฉันปล่อยไปง่ายๆแบบนั้นไม่ได้ ถึงแม้ในตอนที่ได้ยินคำว่าคืนดีจากเธอในครั้งแรก ฉันก็คิดอยู่ว่าเธอพูดอะไรเหลวไหล แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ พวกเราอาจจะมีโอกาสที่ได้มีอนาคตแบบนั้นบ้างก็ได้ ก็เลยลบความคิดนั้นแบบนั้นออกไปไม่ได้เลย มิกะ ฉันว่าบางทีเธอน่ะ เธออาจจะอยากคืนดีกับพวกเราจริงๆก็ได้ เธอคือคนที่มาหาพวกเราด้วยเจตนาดี ส่วนคนที่ตบตาและหลอกลวงเจตนาดีของเธอ และพาเธอไปตกนรกก็คือฉันเอง และเพราะเธอไม่สามารถยอมรับนรกนี้ได้ ก็เลยหลอกลวงและปฏิเสธความทรงจำของตัวเองไงล่ะ ใช่แล้ว ไม่ใช่แค่เธอหรอก ทั้งการที่องค์หญิงต้องใช้ชีวิตโดยที่ซ่อนน้ำเสียงและใบหน้า ทั้งการที่ฮิโยริกับมิซากิถูกดึงเข้ามาร่วมในสควอต แล้วอาซึสะที่ต้องเป็นฆาตกรแทนที่จะได้เป็นสัญลักษณ์แห่งการปรองดอง และต้องถูกส่งไปยังทรินิตี้อีกครั้งในฐานะสายลับ เพื่อหลอกลวงและตบตาทุกคน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็เพราะฉัน ฉันน่ะไม่ได้เป็นหมาล่าเนื้ออะไรนั่นหรอก ฉันคือโรคร้ายที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวต้องเจ็บปวดต่างหาก เรื่องที่อยากถามอาซึสะนั่นเหรอ ใช่ ฉันไม่เลือกอยากจะถาม ถึงแม้ต้องประสบเรื่องทั้งหมดมา แต่อาซึสะก็ดูมีความสุข อาซึสะไม่แสดงความรู้สึกต่อใครเลย ไม่ยอมรับเรา และเลือกที่จะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดาย เด็กที่อ้างว่าเย็นชาเหมือนกับธารน้ำแข็ง ได้รวมพลังกับเพื่อนๆ และผู้ใหญ่ที่นิสัยดี จนผ่านความยากลำบากและความเจ็บปวดมาได้ในที่สุด และได้ก้าวไปข้างหน้าภายใต้ท้องฟ้าสีครามที่แจ่มใสและเปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่ เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนั้นมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ มันคือการหลอกลวง เป็นภาพลวงตาที่จะหายไปในสักวันหนึ่ง ต่อให้อธิษฐานไปมากแค่ไหน มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดี อาซึสะ พวกเรามีความสุขไม่ได้หรอก เธอก็รู้ดีไม่ใช่เหรอว่าทุกอย่างมันเปล่าประโยชน์ แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ยอมรับไม่ได้ แบบนั้นเองสินะ ทั้งความแค้นของพวกเรา ทั้งคำพูดที่ว่าทุกอย่างจะว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ การกระทำทุกอย่างที่ผ่านมาของฉัน ทุกอย่างคือเรื่องโกหกสินะ ฉันทั้งโง่ อ่อนแอ ฉันเป็นเหมือนโรคร้ายที่พาทุกคนไปสู่ความพินาศ อะไรกัน สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้เหรอ ฉันเป็นต้นเหตุเรื่องทุกอย่าง ที่อาซึสะจังดูมีความสุขขึ้นก็เพราะได้จากไป ที่ผ่านมาฉันอยากปฏิเสธความจริงนั่นให้ถึงที่สุด อาซึสะ เธอรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ อาซึสะ เธอรู้คำตอบอยู่แล้วใช่ไหม อาซึสะฉันน่ะ ฉันมีความสุขได้บ้างหรือเปล่า ทำยังไงถึงจะมีความสุขได้เหมือนเธอ โอกาสแบบนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้บ้างไหม ตัวฉันคาดหวังเรื่องแบบนั้นได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าฉัน ถ้าได้เจอผู้ใหญ่นิสัยดีๆเร็วกว่านี้สักนิด ฉันคนนี้จะใช้ชีวิตที่ต่างออกไปไหมนะ จนได้พบจุดจบอื่นที่ไม่ใช่จุดจบที่น่าสังเวชแบบนี้นะ ฉันจะได้โอกาสแบบนั้นไหมนะ อาซึสะตอนนี้เธอพูดว่ายังไงเหรอ ฉันน่ะคือว่า พอได้แล้วมิกะ จะทำอะไรก็ตามใจเลย เอาไปให้เท่าที่เธอโดนแย่งไปเลยสิ คนที่ทำให้ผู้มีจิตใจอ่อนโยนอย่างเธอต้องตกเป็นแม่มดที่มีแต่ความแค้นก็คือฉันเอง ฉันแย่งหลายสิ่งหลายอย่างมาจากผู้คนมากมาย ให้มันจบแบบนี้ก็สมควรแล้วละ อ่า ฉันคิดมาตลอดเลย นี่เป็นบทบาทของอาซึสะ แต่ดันเป็นเธอเองสินะมิกะ ฉันน่ะ ฉันทำไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า ฉันเองก็อยากได้โอกาสแบบนั้นมาตลอดเหมือนกัน ฉันเองก็อยากมีความสุขบ้างเหมือนกัน ถ้าฉันได้เจอกับคุณครูเร็วกว่านี้อีกสักหน่อยเหมือนกับเธอแล้วก็ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ฉันก็อาจจะแก้ไขความผิดพลาดของฉันได้ ความเจ็บปวดของฉันมันยิ่งใหญ่เกินกว่าบาปที่ก่อ ไม่ยุติธรรมเลย ถึงจะสวดภาวนาขอความเมตตามากแค่ไหน แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อยู่ดี ฉันทำสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงได้รับการให้อภัย โอกาสที่สองเหรอ ใช่ ฉันหวังเมื่อเช้านี้มาถึง ฉันจะได้รับโอกาส โอกาสที่คุณครูและทุกคนมารวมตัวกันเพื่อฉัน แต่ก็ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย มันไม่มีอนาคตแบบนั้น ในโลกที่ทุกอย่างว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ ทำได้แค่หวังในการไถ่บาป ได้รับความทุกข์ระทม เธอไม่ต่างจากฉันเลยซาโอริ เธอไม่มีวันมีความสุขได้เหมือนกับที่ฉันไม่มีความสุข เป็นไปไม่ได้หรอก เราย้อนกลับไปไม่ได้ และคงไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะเปลี่ยนอนาคต บางทีฉันอาจจะต้องการให้เธอได้รับความเจ็บปวด ที่ยุติธรรมก็ได้ แต่เพราะอย่างนี้ฉันเลยทำไม่ได้ ถ้าฉันตัดสินใจทำให้มันจบแบบนี้ มันเป็นการพิสูจน์ว่าฉันไม่มีทางได้รับการไถ่บาป มิกะนี่เธอ ทำไมกัน ทำไมเธอถึงไม่ใช้ระเบิดทำลายฮาโลทำไม ฉันได้ยินมาว่าเธอมีระเบิดอยู่ใช่ไหมล่ะ เธอมีโอกาสที่จะใช้มันไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงไม่ใช้ล่ะ ใช้ไปเลยน่าจะดีกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วฉันน่ะ ระเบิดอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่ได้มีมันตั้งแต่แรกแล้ว มันถูกคุณครูยึดไปแล้วน่ะ หืม ยึดไปแล้วคุณครูน่ะเหรอ เออ ว่าไงดีล่ะ ยึดไปหมดเหมือนหนังสือติดเรท หรือยึดพวกเหล้าเบียร์อย่างนั้นเลยน่ะเหรอ ใช่แล้วของอันตรายก็ต้องถูกครูยึดสิ คุณครู คุณครูทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้